นี่มะลิเราจะหาตังค์สัก400-500ไปซื้อขนมยังไงดีอะ
เราจะทำยังไงอ่ะเราก็ไม่รู้
ช่วยคิดสิ
อ๋อ
อ๋อ นี่ไง คุณลุงคะ คุณลุงคะ
หืม ว่าไงคะ
เห็นแหวนแถวนี้หนูไหมคะ พอดีเมื่อเช้าหนูวิ่งเล่นแถวนี้แล้วแหวน
อะไรนะ
หายค่ะ
แหวน
ใช่ค่ะ
หล่นที่ไหนลูก
หนูมาวิ่งตอนเช้าอะค่ะ แล้วมันก็หล่นตรงนี้
แถวนี้เหรอเอ๊ะลุงไม่เห็นนะ
ใช่ค่ะ คุณพ่อหนูซื้อมาให้แพงมากเลยนะคะ
แล้วไงเหรอลูก
แล้วถ้าหาเจอติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ติดต่อเบอร์นี้อืมโอเค
หนูมีค่าตอบแทนให้ค่ะ
ฮะค่าตอบแทนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เท่าไหร่
5,000 บาทค่ะ
5,000
ใช่ค่ะ
โอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าลุงเจอลุงติดต่อไปนะคะโอเคโอเคอ่ะเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะโอเค
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้5,000มาเลยเดินเลย เดินเลย
เอ๊ะ
เอ้าอะไรลูก
อันนี้แหวนใครคะ
อ้าว ข้อแหวนของแฟนของหลาน เอาของหลานลุง โอ้ขอบใจมากนะลูกขอบใจมากนะ
หนูเป็นคนเจอนะคะลุง หนูเป็นคนเจอนะคะลุงต้องให้ค่าตอบแทนหนูแล้ว
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะลูกมันของลุงนะ
500 500
500เลยเหรอโอ้500 500 5,000โอเคโอเคลูกโอเคโอเค ขอบใจมากขอบใจมากนะไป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 5,000โอ้ เอาละได้การละเบอร์โทรไอ้หนูไปไหนนะนี่ไง ฮัลโหล หนูพันวาใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะธันวาพูดค่ะ
ได้การละได้การละแหวนคุณลุงเจอแล้วไอ้ที่มันเป็นหัวเพชรแล้วก็มีสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางใช่ไหม
คุณลุงเหรอคะ
นั่นแหละลุงเจอแล้ว ฮะ อะไรนะ
แหวนแบบนั้นแหละค่ะ แต่ขอโทษด้วยนะคะ หนูโทรไปหาพ่อหนูแล้วค่ะ พ่อหนูบอกว่าหายช่างมันค่ะ มันคือแหวนปลอมค่ะ
แหวนปลอมอุ้ย
แค่นี้นะคะ <laughs>